สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว bew protogen ครับผม วันนี้มากับเกม เกมอะไรวะ Wacky Wizards ครับผม
Wacky Wizards เว้ย
เอาอีกแล้ว ลืมชื่อทุกทีเลย <laughs> วันนี้ผมมากับผึ้งว่า protogen ผมกลายเป็นผึ้งไปแล้ว อ้าว ชนกันพอดี ทีนี้เราจะต้องเอา water lily เข้าไป อันนี้คือการเป็นผึ้งนะครับผม โอเค อันนี้คือ map ของ Wacky Wizard ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผม ตรงที่เราเห็นเป็นเลขแปดนี่คือ เป็นจุดที่เซตดอนของเราอยู่นะครับ หรือที่เราสำหรับผสมยานะครับ ทีนี้ในการทำ quest ของผึ้งเนี่ย เราจะต้องเริ่มจาก Slipper Bee ก่อนครับ ก็จะอยู่ในต้นไม้ต้นเล็กๆตรงนี้ จะอยู่ไม่ไกลจากทางเข้าของบ้านของ wizard นะครับผม เราก็สามารถไปเอา Slipper Bee มาผสม ตัวเราจะกลายเป็นผึ้งได้นะครับ ไม่งงเนาะ ทีนี้พอเราได้ผึ้งแล้ว พอเราเป็นผึ้งเสร็จปุ๊บ เราก็จะต้องเข้าไปในต้นไม้ เพื่อไปหา Queen Bee Queen Bee หรือก็เขาเรียกอะไรนะพญาผึ้งนะฮะ อ่า นั่นแหละ ทีนี้เราหันหลังตรงกันข้ามของ Queen Bee ครับ ก็จะมีรังผึ้งอยู่ ที่เป็นช่องใส่น้ำหวานนะครับ เขาก็จะมีดอกไม้อยู่ห้าประเภท ในดอกไม้ตรงนี้มันก็จะมีจุดที่แบ่งออกไปเรื่อยๆ จุดจุดแรก มันจะมีห้าจุดนะครับ ต้องสังเกตดีๆ มันก็คือ Land Flower Land Flower คือดอกไม้ที่อยู่ในพื้นที่ใน land landscape ที่ที่อยู่ใกล้กับเซตดอนเรานั่นแหละครับ จะเป็นดอกไม้สีขาว แล้วก็จุดด้วยจุดตรงกลางด้วยสีเหลือง นั่นคือเราสามารถหาในบริเวณตรงจุดนี้ได้ แล้วก็จุดที่สองก็คือ Sunflower Sunflower คือบ้านของ wizard คือในบริเวณนี้ จะอยู่บนหลังคาบ้านของเขานะครับ เราสามารถพบเห็นได้จุดเป็นจุดง่ายๆเลย จุดที่สามก็คือ ผมไม่แน่ใจชื่อมันชื่อว่าอะไรนะ แต่ว่ารู้แค่ว่ามันอยู่บนบนธารน้ำ ไปที่ธารน้ำของของของทางใต้ที่ใต้ของของเซตดอนเราได้เลย ก็คือตรงจุดบริเวณน้ำตกเนี่ยครับ เราก็จะพบเจอกับดอกไม้ ดอกไม้น้ำ จุดที่สามก็คือแคคตัสหรือต้นกระบองเพชร ต้นกระบองเพชรที่ว่านี้ก็คือจะอยู่ในเขตของ desert desert ตรงนี้เราเข้าไปที่แคคตัสเราก็จะเห็นเลย เป็นดอกไม้สีแดงติดอยู่บนต้นกระบองเพชรนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ Mountain Flower บนยอดของภูเขาไฟครับ ขึ้นไปเลย จุดจุดเดียวกับที่มาเอา Mountain Flower นั่นแหละฮะ จุดจุดเดียวกันเลย เหมือนกันเลย เข้าไปปุ๊บก็จะเจอครับ ก็จะได้ครบเลย ก็จะได้ดอกไม้ห้าแบบเลยนะครับผม ก็จะหมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการหาดอกไม้แล้วนะครับ ไม่ยากไม่ยากอย่างที่คิด Once you find all the pollen make into อ๋อ นี่ไง โอ้ นี่ ได้แล้ว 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 ฉันได้แล้ว <laughs> แล้วก็เอาไปใส่ บุ๋ม แค่นี้มันก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็เดินทิ้งซะ จบ แฮท แฮทเหรอ โอ้ นั่นอะไร <laughs> เอา ผึ้งมันชนมันอ๋อ เอส บี อ๋อ แล้วก็เดทซะ อ้าว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันสร้างใหม่ได้ โอ้ นี่ อะไร มาเป็นผมตัวเองเลย <laughs> เหมือนมันเคลือบตัวเองแล้วมันเงา ได้แล้วบี ได้ผึ้งมาเป็นพวกแล้ว ผึ้งมาเป็นสัตว์เลี้ยงสิ <laughs> น่ารักเลย <laughs> เอามองอาร์ต เออเอามองอาร์ตเอามองอาร์ต <laughs> มาเป็นรูปหน้าตัวเอง <laughs> เอามองอาร์ต โอ้โห นี่เขาทำมาเป็นปีกได้ วันนี้เจอหลายคนมากครับ <laughs> ทั้งวอล <laughs> เพื่อนเยอะ เพื่อนเต็มเลยอะ วันนี้เพื่อนเยอะ วันนี้เพื่อนเยอะ มันมีอัปเดตใหม่ฮะ แต่ถ้าถามว่าผมชอบอะไรนะเหรอ ผมชอบไม้กวาดมากกว่า แต่แบบนี้มันก็โอเค แต่นะมันสั่งขึ้นลงขึ้นลงได้ แต่อันนี้มันอยู่กับที่ได้ Internet name Rename ไม่เป็นไร ไปคนหนึ่งไปละ โอ้ยโอ้ยมันควบคุมยาก ผมผมชอบอ่า โอเค กลับไปปกติก็ดี กลับมาพบกับผมอีกแล้ว Bew Protogen The Frost Spirit อันนี้ผมเดนทิ้งก่อน อ่า นี่ผมโหลดไปแล้ว ผมชอบสิ่งนี้มากกว่า <laughs> แบบนี้สบายกว่า ยิ่งกินยิ่งความเร็วยิ่งดีเลยฮะ ที่สำคัญเราสามารถ ขึ้นลงน้ำได้ด้วย ลงฟู ขึ้นก็เอา สเปซบาร์นะทางขวามือ แล้วเราก็จะขึ้นลงขึ้นลงได้ ผมว่าผมชอบแบบนี้มากกว่า พึ่งโดเลอร์ อ่ะ ผึ้งน้อยผมหาย ไม่เป็นไร แต่วันนี้มาเพื่อสองประการ เหลือแค่อีกอันหนึ่งคือในนี้ ที่ผมยังไม่ได้ทำให้ดูนะฮะ วันนี้ทำให้ดูแค่นี้ก่อน อันต่อไปคืออันนี้ครับ กับอันนี้ อันนี้ก็ฮา เข้าไปแล้วขาออกจำทางออกไม่ได้ <laughs> เป็นอะไรที่ฮามากเลยฮะ เขาถามว่า how old จะมีอา อาชีพอยู่ เอ้ยไม่ใช่อายุ เราจะต้องจำไม่ได้ว่าเขาชื่ออายุ เขาอายุเท่าไหร่ แล้วใครเป็นคนสร้าง แล้วก็โรบอกสร้างมาเมื่อไหร่ ใช่ไหมฮะ ทีเนี้ย แล้วเขาก็ถาม Mister Rick มีกีตาร์ อ่ะ เสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็ถามว่ากริน กรินด้าที่เป็นแม่มดเนี่ยเข้ามายังไง เขา crash landing นะ เสร็จปุ๊บ first event ก็คือ Mister Rick คุณก็จะเข้ามาได้นี่ ทำสัตว์เลี้ยงนะ ปลอกคอนี่เอง หรือ pet tag เนี่ย ทีเนี้ย พอได้มาใช่ไหม เราจะต้องจำขาออก อ่ะ Mister Rick มันจะยากตรงนี้แหละ แล้วเราก็ต้องจำทางออก มีกีตาร์ <laughs> ใช้สูตรนี้นะครับ ไม่งั้นท่านจะจำทางออกไม่ได้ ดอมโทเลโต อันนั้นมัน The Fast เก้านี่ นี่ทางออกแล้วท่านก็จะออกมาได้นะครับ โดยการนำ pet tag ออกมาได้นะ มันจะยากตรงนี้แหละ ต้องหันหน้า หันหันหัวออก ไม่งั้นผมบอกเลยว่ามีกรีด <laughs> โอ้ จอคอมยักษ์ <laughs> คนที่เป็นคนทดลองนี่ต้องซื้อนะ เท่าที่ผมจำได้ นี่คนทดลอง ทดลองนั่นเอง เท่าที่อัปเดตใหญ่ๆที่ผมจำได้มีประมาณนี้ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องใจเย็นๆก็คือการรอแม่มดผสมของ ซึ่งผมกลับมาเล่นไม่ได้กลับมาเล่นนานแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมทำไปแล้วต้องรอกลับมาเหมือนวันพรุ่งนี้ ก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้มีหลายท่านมากที่มาร่วมเล่นกับผมนะ ตอนแรกก็เข้ามาเล่นคนเดียวแหละ เพราะอยากรู้ว่าบีทำยังไง เอ้าแสงมาแล้วเพลงมา
Cotier,
บอสมา อ่าอ่าคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน บอสมาครับบอสมาใส่ทำไมไปก่อนไร ยิงยิงยิง เสกเสกขึ้นมาเร็วเสกขึ้นมาเร็ว โก้ Mr.Rich มา ที่จะทำให้เราได้หมวกได้ที่เมื่อกี้ผมบริจาคเข้าไปเพราะไม่ได้ใช้ เร็ว come on come on เร็ว go โอ้ยอยากกันยุงเหม็นจริงเลย จะเป็นลมตาย เร็ว come on เออ เอาผิด ถูกไหมนี่ เร็ว ถ้าเป็นผึ้งของผมควบคุมไม่ทัน เพราะว่ามันต้องควบคุมองศาแทน แต่เนี้ยมันขึ้นลงได้ ได้ไง สิ่งที่คนสร้างน่าจะเร็วกว่า Come on เร็วไม่ต่างกัน แต่การกินยีราฟฮูดนะ มันถึงได้บอกว่าผมชอบไม้กวาดมากกว่า เสกขึ้นมาสิเสกขึ้นมาสิแย่ถูกต้อง เสกสิเร็ว โอ้ย บอสก็อึดจริงๆ Mr.Rich นี่อึดมาก สู้ Mr.Rich นี่ต้องระวังลูกกลมๆอะฮะ ผมไม่อยากบอกชื่อนะ จริงๆในเกมก็รู้มันคืออะไร <laughs> เดี๋ยวเสียวก็คือตกตัวเองตกเข้าไปในในในบ่อตัวเองนั่นแหละ ตอนแรกผมก็งงว่าเอาผึ้งจากที่ไหน อันนี้ต้องขอบคุณคุณวอมากนะ วอที่แปลว่าผนังนะฮะ W A W A W L มันเขียนอย่างนี้จริงๆ แล้วน้ำยาผมสุดท้ายยิงใส่ก็คงตายแล้วล่ะ ตายแล้ว เออ มาเดี๋ยวนี้ผมผมลองอันนี้ให้ดูฮะ แต่ผมยังไม่ทราบว่าผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงนะ เพราะว่ามันต้องใช้สองแบบทำพร้อมกัน ทีนี้ผมจะต้องมาสร้าง อ่า ผมเดนนี่ทิ้งก่อน มันจะต้องสร้างให้ตัวเองเล็กลง กดปิดนะ เดนทิ้งก่อน เราจะต้อง เอ่อ เฟรี่ อืม ตัวเล็ก เล็กเข้าไว้ เย็นๆนะ ค่อยๆใส่ไป รู้สึกว่าผมตอนนั้นผมจำได้ว่าผมต้องตัวเล็กพอสมควรเลย เล็กจนแบบเล็กพริกขี้หนูไปเลยฮะ คือชนแล้วหมุนติ้วเหมือนเหมือนเหมือนผึ้งเลยฮะ อ่ะ ได้ละ ทีนี้กินนะ เสร็จปุ๊บเราเดนเดนนี่ทิ้ง ทีนี้เราก็เอา Giant Ear ใส่เข้าไป Giant Ear นี่อย่าใส่เยอะ ใส่ประมาณสักสามก็พอ เดี๋ยวตัวใหญ่ทะลุจอ อ่ะ ประมาณนี้ ดูได้ เสร็จปุ๊บเราจะมุดเข้าช่องได้นะฮะ มุดขึ้นลง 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 สตั๊ก อ่า เห็นได้วะ แล้วท่านก็จะเข้าไปได้ แล้วท่านก็จะมาเจอตรงนี้ โอเค ทีนี้เรา drop นี่ลงก่อน เสร็จปุ๊บ reset ตัวเอง แล้วก็มากิน Giant Potion แต่ผมยังไม่เห็นว่าประตูมันจะเปิดหรือมีเอฟเฟกต์อะไร ซึ่งอันนี้ผมรอคำตอบอยู่นะว่ามันคืออะไร เราต้องตัวใหญ่กว่านี้ ยัง ยังใหญ่ไม่พอ เออเนี่ยฮะถ้าตัวใหญ่ไม่พอ เราจะต้องตัวใหญ่พอสมควรเลยจนเกือบเต็มอะ ตอนแรกผมกินไปเกือบหกมั้ง ทะลุหลังคา แน่นเป็นแบบ <laughs> เหมือนในการ์ตูนนะตัวใหญ่เกินแล้วตัวติดอิชอ่ะ เออยังเห็นไหม กุญแจอันใหญ่มาก พอดีน้ำยาผมมันช้านะครับ อ่าได้แล้ว Unlock the door เห็นไหมฮะ มันยังไม่ได้ผลลัพธ์อะไรผมก็เลยงงๆว่าเอ๊ะ คือเขายังไม่เปิดให้เราทำนั่นเองนะ เห็นไหม นี่เดี๋ยวต้องมาติดตามทีหลังนะ ผมสงสัยว่ามันคืออะไร แต่มันเปิดแล้วมันเปิดไม่ได้ แต่ขั้นตอนตอนแรกที่เข้ามาคือตัวเล็ก เผาไฟแล้วมันเผาไม่ได้ผมเลยใช้วิธีมุดเอาแล้วกัน โอเคไม่เป็นไร วันนี้ผมมากับ การ พาไปดูว่า how to how to be bee ที่แปลว่าผึ้งนะ and how to get honeycomb น้ำผึ้งนั่นเอง honeycomb เหรอเดี๋ยวต้องไปแปลดูอีกทีนะไม่เป็นไร อ่า หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ผม bew protogen The Force Force Spirit ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ